สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับครับผมสวัสดีวันนี้นะครับผมมีโอกาสดีที่จะมาแนะนำให้เพื่อนนะครับให้รู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะมาในการดูแลผิวของเรานะครับผมแล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่นะครับผมอ่ะไม่ต้องรอช้านะครับมารู้จักกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงอะไรคืออะไรนะครับผมครับผมมาแล้วครับผมตื่นบินมาเลยนะครับผมนี่นะครับเขาชื่อว่า AgeLOC Me นะครับผมหรือว่าการดูแลผิวเฉพาะบุคคลนะครับผมข้อจุดเด่นนะครับเพราะว่า จะบอกกันเลยนะครับว่าผิวแต่ละคนนั้นนะครับแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับการใช้ชีวิตอยู่ของแต่ละคนก็แตกต่างจริงไหมครับผมอายุหรือว่า แม้แต่ความต้องการดูแลผิวก็แต่ละคนก็แตกต่างนะครับนี่คือข้อดีเพราะว่าตัวนี้นะครับจะส่งทำเป็นนะครับพิเศษสุดเพื่อจะดูแลความต้องการนะที่ตรงจุดของลูกค้าเลยนะครับผมเพราะว่าบริษัทนะครับทุ่มเท ใช้เงินนับเป็นล้านๆเลยนะครับเพื่อที่จะทำนะครับ สูตรที่เด่นที่สุดในลงลึกถึงยีนมนุษย์เราการดูแลผิวนะครับผมมากถึง 2,000 กว่าสูตรเลยนะครับผมแล้วก็ จะผสมผสานนะครับผมมาเป็นสูตรเดียวให้กับลูกค้าให้กับคนที่ใช้นั่นเองนะครับผมตรงสูตรที่ถูกที่ใช้ถูกกับเขามากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่า มันใช้ง่ายจริงนะครับผมอ่ะ สำหรับคนที่มองหาโอกาสทางธุรกิจนะครับเพราะว่าทำไมวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าวันนี้คุณจะสามารถเป็น professional ในการแนะนำสินค้าที่ดีๆนะครับผมให้กับลูกค้าของคุณได้นะครับผมเคยเจอคำถามครับว่าครีมตัวไหนดีสำหรับฉันครีมตัวไหนดีสำหรับฉันฉันเป็นผิวแห้งผิวมันหรือผิวแพ้ง่ายนะครับผมตรงนี้หมดปัญหาแก้ปัญหาไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันนะครับจากมือถือของเราเนี่ยนะครับผมเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันจากมือถือเรานะครับสแกนหน้าของเราเนี่ยนะครับผมหรือสแกนหน้าลูกค้าเนี่ยก็จะรู้ทันทีเลยว่าสูตรไหนนะครับผมที่จะเหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะครับผมไม่ได้สแกนแบบถ่ายรูปนะครับแต่ว่าเป็นสแกนในการใส่ข้อมูลเข้าไป ความต้องการอายุ เราอยู่ที่ไหนนะครับโดนแดดแสงแดดยังไงนะครับหรือว่าการ แถวนั้นมีเป็นอากาศหนาวมากยังไงครับมันจะไปใส่ในนั้นเรียบร้อยเลยนะครับผมง่ายมากแล้วก็ลูกค้าแพ้ง่ายไหมเขาก็จะทำเป็นสูตรที่ถูกใช้มาสำหรับคนที่แพ้ง่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ปัญหาผิวที่เป็นอยู่แล้วหรือว่าความต้องการดูแลผิวเพิ่มเติมให้ผิว firm ขึ้นหรือว่า มีกระมีฝ้ามีริ้วรอยตรงไหนจุดตรงไหนนะครับผมก็สามารถใส่เข้าไปได้ก็จะเป็น combination สูตรสกัดออกมาเป็นสูตรที่เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ไงครับผมทำให้วันนี้คนที่เข้ามาใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มากมายแต่ก็สามารถที่จะออกไปแนะนำเพื่อนๆนะครับในสูตรพิเศษให้กับคุณได้นะครับในวันนี้ ครับแล้วก็แน่นอนนะครับออกแบบดีไซเนอร์นะครับได้รับรางวัลจุดเด่นเลยนะครับผมนี่ 2015 นะครับผมเพราะว่ามันใช้ง่ายเท่และทันสมัยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับเพียงแค่ของคุณนะครับหน้าหนาวของคุณก็ใส่เป็นแอปพลิเคชันใส่มือถือเข้าไปก็จะเป็นสูตรเฉพาะหน้าหนาวนะฮะหน้าร้อนก็คุณก็ใส่เป็นแอปพลิเคชันเข้าไปก็เป็นสูตรหน้าร้อนนะครับก็คือจะมาใส่ในนี้ เป็นการที่ใช้ดูแลผิวนะครับ และก็ข้อดีก็คือว่าจะสามารถเก็บเนื้อครีมของคุณนะครับ ได้ยาวนานกว่า แบบการวิธีการเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่จะไม่มีลมเข้าไปข้างในนะครับผมก็คือตัวนี้จะทำให้ไม่มีการเกิดการเชื้อราหรืออะไรขึ้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมมี day cream night cream แล้ว3เซรั่มนะครับ การแยก 3 เซรั่มนี้นะครับก็เป็นจุดเด่นของอันนึงครับของ AgeLOC Me นะครับ เพราะว่า จะเป็นสูตรที่เข้มข้น จะผสมผสานแล้วก็ทำเป็นสูตรที่ ดูแลผิวนะครับในช่วงเวลาที่คุณทุกครั้งที่คุณใช้ นะครับผมเพราะว่า แบบเมื่อก่อนที่ใส่เป็นขวดเดียวนะครับผมก็คือว่าจะเก็บไว้ได้ไม่นาน เพราะว่า บางสารอาจจะทำร้ายสารบางตัวเพื่อทำให้เอฟเฟกของเขานะครับน้อยลงไปนี่ก็คือแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นไงครับผมได้ฟังแล้วเนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะครับในการที่น่าใช้แล้วก็โอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับครับแน่นอนถ้าใครสนใจเรากำลังรับผู้แทนจำหน่ายใน Europe นะครับผมแล้วก็ในอเมริกาแน่นอนนะครับผมที่เมืองไทยก็รับมาครับผมก็ใครที่สนใจอยากจะรู้รายละเอียดมากขึ้นว่ามาเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับผมแน่นอนยินดีให้คำตอบทุกท่านนะครับผมแค่ส่งลิงก์เข้ามาถามเข้ามานะครับผมยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับผมโอเคหวังว่าจะเจอท่านนะครับที่จะมาร่วมทีมกับเรานะครับเพื่อพิชิตนะครับผม เงินแสนเงินล้านกับเรานะครับผมนะแล้วเจอกันนะครับผมกับ PGT ไทยทีม Europe นะครับสวัสดีครับ